ยืนได้ใช่ไหมครับ
ดีครับ
อิน สั่งเลย
เก้าทุกโมตัสสะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ที่ว่าเราเรียก11 ครั้งนี่ก็เพื่อ ความแน่นอน ถ้าเรารู้ว่าเขามามันสั่นแล้วก็3 จบก็ได้ ไม่ต้องพุทธะก็ได้แต่ถ้าเราไม่มั่นใจก็เอาครบสูตรกับพุทธสวายิมังดูดวิญญาณรูปนามนามรูปมหาพรหมชินนะจะปัญจละเอหิมะมะเอหิมะมาพุทธสวายิมัง2 จบก็มาแล้ว นะ สมมติว่าบางทีเราไม่ต้อง พุทธะก็ได้ถ้าเรามีความชำนาญแล้ว จอมเทพมารเทพมารเทพมารสยบปฐพีจงมาจงมา ศิวะ เคยชื่อก็มา อุมา ฤาษีตาไฟ ฤาษีปลายกับ ฤาษีนารอด หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวด สมเด็จโต ฤาษีหน้าวัว หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงิน หลวงปู่สุขหลวงปู่สุข หลวงพ่อเดิม หมอชีวก พระนารายณ์พระนารายณ์ แม่ลักษมี มหาสถามะมหาสถามะ เจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กาลีเจ้าแม่กาลี พระพิฆเนศพระพิฆเนศพระพิฆเนศ เวลานั้นเรียกมาปั๊บเราว่ารู้ว่าท่านมาแล้ว เราก็ใช้พลังในส่วนนี้ รวมกันก่อน ให้มัน รวมกันเป็นหนึ่ง ให้มันวิ่ง จากบนลงมาล่างเสร็จแล้วก็จากล่างขึ้นบน แล้วก็เพ่ง เราจะถ่ายทอด คาถาบทไหนเราก็ บริกรรมบทหนึ่งเข้าไปหรือไม่บริกรรมก็เพ่งไปหาคน ก็พลัง20 องค์นี้กับเรากับฉันเป็น21 องค์มันก็พุ่งไปอยู่ตรงเดียวทำให้เกิดพลังมหาศาล